ในสังคมปัจจุบันต้องการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น หนึ่งในความปลอดภัยที่จะป้องกันให้กับคนในบ้านได้ก็คือ การสร้างรั้ว เพราะรั้วถือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของบ้าน ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงขอบเขตกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ในการแบ่งแยกพื้นที่อาณาเขตให้ชัดเจน อีกทั้งยังเป็นเหมือนเกราะชั้นนอก ที่จะช่วยป้องกันอันตรายจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นจากบุคคล จากสัตว์ หรือจากอันตรายต่างๆ ที่จะพุ่งเข้าหาบ้านให้กับสมาชิกในบ้านได้อีกด้วย แต่รั้วนั้นก็ไม่ได้มีหน้าที่แบ่งขอบเขตที่ดิน หรือสร้างความปลอดภัยให้กับคนในบ้านเท่านั้น รั้วยังมีหน้าที่เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้าน ซึ่งเป็นจุดดึงดูดสายตา และเป็นเหมือนของตกแต่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวา และมีความสวยงามเพิ่มขึ้นอีกด้วย แต่หลายๆ คนจะรู้หรือไม่ว่า รั้วนอกจากจะมีประโยชน์อย่างที่กล่าวมาแล้ว รั้วยังมีผลเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่สามารถกำหนดได้ว่า บุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านจะมีทิศทางและการดำเนินชีวิตไปในรูปแบบไหน วันนี้ฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานกับอาจารย์แขกมันตาสยามจะมาแนะนำเคล็ดว่ารั้วแบบไหนที่จะส่งผลเสียกับฮวงจุ้ยและไม่เหมาะกับการมีรั้วแบบนี้อยู่ในบ้านของคุณ เคสอันดับที่ 1 อาจารย์แขกแนะนำว่า หากเรายืนอยู่ภายในตัวบ้าน แล้วมองออกไปบริเวณรั้วหน้าบ้านของเรา ถ้าเราสามารถมองเห็นชัยภูมิภายนอกได้อย่างชัดเจน กว้างขวาง ไม่มีอะไรบังสายตามากนัก นั่นหมายความว่าคุณก็สามารถรับพลังงานโชคลาภ พลังงานที่ดีเข้าสู่ตัวบ้านของคุณได้ง่ายเช่นกัน แต่ถ้าคุณมองออกไปแล้ว มีรั้วบ้านบัง มองไม่เห็นชัยภูมิภายนอกได้ชัดเจน มีอะไรบดบังวิวทิวทัศน์จนมากเกินไป นั่นหมายความว่า คุณก็จะได้รับพลังงานแห่งโชคลาภ พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานที่ดี ที่จะเข้าสู่ตัวบ้านของคุณได้อย่างเช่นกัน อันดับที่ 2 รั้วที่เป็นเหล็กดัด รั้วที่เป็นเหล็กดัด มีลักษณะดัดให้มีปลายแหลมโค้งเข้าหาตัวบ้าน รั้วลักษณะนี้อาจารย์แขกบอกไว้ว่า เป็นรั้วที่น่ากลัวมากในเรื่องของวิชาฮวงจุ้ย เพราะตามหลักวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานแล้ว การมีสิ่งที่มีลักษณะปลายแหลม หรือมุมแหลมทิ่มแทงตัวบ้าน จะส่งผลให้คนในบ้านถูกทิ่มแทงจากสิ่งร้ายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นจากปัญหาสุขภาพ ปัญหาเรื่องการเงิน ศัตรู หรืออุปสรรคต่างๆ ที่มาในทุกรูปแบบ ยิ่งไปกว่านั้น หากปลายแหลมของรั้วนั้นทิ่มแทงเข้ามาในตำแหน่งดวงของคุณ แถมยังบวกกับตำแหน่งนั้น เป็นตำแหน่งที่พลังงานวิบากทิศทางพุ่งเข้าหาด้วย ให้คุณรู้เลยว่า ตำแหน่งนั้นแหละจะเป็นตำแหน่งที่นำมาซึ่งเรื่องร้ายกับตัวคุณอย่างแน่นอน อันดับที่ 3 รั้วอีกลักษณะหนึ่งที่พบเห็นกันได้บ่อยๆก็คือรั้วปูนที่มักนำเศษแก้วหรือเศษกระเบื้องแตกๆมาวางไว้ตามขอบเพื่อป้องกันการปีนป่ายรั้วลักษณะนี้ในวิชาฮวงจุ้ยบอกไว้ว่าก็มีผลไม่ต่างจากการมีปลายแหลมทิ่มเข้าหาตัวบ้านหนำซ้ำรั้วลักษณะนี้ยังมีผลกับระบบสายตาของคนที่อยู่ในบ้านอีกด้วยอาจทำให้คนในบ้านมีปัญหาเรื่องสายตาเป็นต้อหรือหากร้ายแรงสามารถมีความเสี่ยงสูงที่คนในบ้านอาจมีภาวะตาบอดก็เป็นไปได้ สำหรับวิชาฮวงจุ้ยในประเด็นที่เกี่ยวกับรั้วบ้านนี้อาจารย์แขกก็ขอสรุปให้ฟังง่ายๆว่าการมีรั้วบ้านมันสามารถป้องกันภัยร้ายจากสิ่งมีชีวิตจากโจรหรือการสร้างความปลอดภัยให้กับคนในบ้านได้แต่การมีรั้วบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยนั้นนอกจากจะสร้างความปลอดภัยจากอันตรายที่มองเห็นด้วยตาได้แล้วยังสามารถป้องกันอันตรายที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาได้ด้วยเช่นกัน วันนี้หากคุณสงสัยว่ารั้วบ้านของคุณกำลังเป็นรั้วที่ทิ่มแทงคนในบ้านหรือไม่ให้คุณลองกลับไปสังเกตว่ารั้วบ้านของคุณเข้าข่ายหลักเกณฑ์ตามที่อาจารย์แขกแนะนำหรือไม่หากเข้าข่ายแล้วก็คุณสามารถทำการแก้ไขได้ให้คุณติดต่อเพจรายการมันตสยามและเพจร้านประคือมีตังทุกสาขาเรามีเคล็ดลับและวิธีการในการแก้ไขปัญหารั้วบ้านนี้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนหากคุณข้องใจและสงสัยรีบติดต่อพวกเรามานะคะมันตาสยามสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณรู้หรือเปล่า เพียงแค่คุณปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่อยู่รายล้อมตัวคุณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันจะนำมาซึ่งพลังงานอันยิ่งใหญ่มหาศาลเข้าหาตัวคุณที่สามารถสร้างเรื่องดีๆให้กับตัวคุณได้ถึง5เท่าแล้วเรื่องร้ายๆในชีวิตคุณก็จะค่อยๆหมดออกไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังงานปีนี้เป็นพลังงานที่ร้ายแบบรุนแรงมาก เราอยากจะช่วย FC และลูกศิษย์ในรายการมันตสยามให้ผ่านพ้นปีนี้ไปอย่างราบรื่นหรือถึงแม้หากคุณมีอุปสรรคเราก็จะพยายามทำให้คุณมีอุปสรรคให้น้อยที่สุด มันตสยามได้เปิดคอร์สสอนออนไลน์ที่สามารถดูผ่านในมือถือแล้วมีความละเอียดที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจในเบื้องต้นถึงขั้นลึกได้อย่างง่ายๆมากกว่า30วิดีโอ ในวิดีโอละไม่เกิน 3-5 นาทีจะทำให้คุณเข้าใจและแก้ไขทุกอย่างได้อย่างตรงจุดเนื้อหาในเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆจะครอบคลุมในเรื่องของการเงินการงานความรักและทุกช่วงจังหวะโอกาสดีๆในเศรษฐกิจประเทศเราอยากจะช่วย FC รายการมันตสยามรวมถึงลูกศิษย์ในวิชาระบบเต๋าเหมาซานทั่วประเทศให้มีความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริง เราจึงเปิดให้เรียนออนไลน์ฟรี โอกาสฟรีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้าท่านสนใจ รีบกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่าง หรือที่เพจมันตสยามเท่านั้น สมัครวันนี้ก่อนโควต้าจะหมดไป สวัสดี